ไอ้ของอัปรีย์พวกนี้ เกลียดมาก
เมื่อเริ่มมีเสมหะ อาจส่งผลมากกว่าที่คุณคิด ใช้แนคลงมีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัม ละลายเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้แนคลองผลิตจากเยอรมนี
ABC อร่อยดีวิสกัส เจ้าแมวชอบจนทาต้องจัด A Active ร่าเริงคึกคัก B Beauty คนหนุ่มนะแท้ดูแลได้ด้วยวิสกัสพิสูจน์แล้วด้วย3สัญญาณสุขภาพดี ลองแล้วรักเลย วิสกัส
ช็อปหยุดโลกลดถล่มราคาที่บิ๊กซี We Are Fresh หมูเนื้อแดงกิโลละ 119 บาท ไทยวงทองข้าวหอมมะลิเพียง 149 บาท ซิลกระดาษเช็ดหน้า 4 แพ็คเหลือ 75 บาท ถึง 3 มีนาคมนี้ช็อปหยุดโลกที่บิ๊กซี
Samsung Galaxy S24 Ultra
I'm at gate 6 wearing a gray shirt.
ฉันอยู่ที่ประตู6สวมเสื้อสีเทา
ได้ครับ เดี๋ยวผมมารับอีก2 นาที
I'll pick you up in 2 minutes.
พูดปุ๊บ แปลปั๊บ ง่ายๆ แค่เนี้ย วางจำหน่ายแล้ววันนี้
ดีขึ้นอีกได้ไหมนะ
S26 Gold สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก S26 Gold และ S26 Gold Pro C มีสฟิงโกไมอิลิน
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆ ไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อน ปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
ดื่มเนสกาแฟ Blend and Brew กาแฟที่ mix มาอย่างลงตัว หอมกลมกล่อมแล้วออกไปสนุกกับความแตกต่างที่ลงตัว เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน พวกเราดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
สนับสนุนโดย ชุดนักเรียนตราสมอ ใส่สมอเท่เสมอ